นี่เด็กมือ ไปไหน
คนขับครับคนขับ แจ๋วแจ๋ว แจ๋ว อันนี้ครับมา Delivery ครับผม ที่อะไรวะเจมส์
ชอบ
หนองจอกจังหวัด ประจวบอำเภอกุยบุรีนะครับ วันนี้อีซูซุอึ้งง่วนไต๋สาขาเพชรบุรีครับผมก็มา Delivery นะฮะ รถแคป Space Cab นะครับคันนี้แต่งให้พร้อมนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ อำเภอ กุยบุรีครับผม ก็เอาคันนี้มาส่ง นี่ครับ Space Cab ครับ มาส่งนี่ฮะ ดูเจ้าของ เก็บ รถสุดหล่อฮะเจมสวัสดีครับ กล้องมาเร็วๆ ก็เจ้าของรถสุดหล่อครับพี่เอ็มประกอบอาชีพอะไรครับเนี่ย ค้ามะพร้าวพูดดังๆเลยพี่
ขาวมะพร้าวครับ
ค้ามะพร้าวก็ดูครับมะพร้าวเป็นมะพร้าวอะไรพี่แบบนี้ มะพร้าวลูกที่ชื่อใจไร่ส่วนใหญ่เอาไปทำอะไรครับมะพร้าวแบบนี้
ข้าว ลง โรงงาน
อ๋อ ส่งลงกะทิส่งอะไรเงี้ย
ครับมีคนมารับ
มีคนมารับอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวพี่เอ็มพาไปดูหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นแบบไหนบ้างฮะ นี่คืออีกหนึ่งอาชีพนะครับผม ที่สามารถจะออกรถ อีซูซุได้นะครับ ที่คือเงินจ่ายของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะฮะก็ มาปรึกษากันก่อนได้ครับนี่ดูคุณป้าครับคุณป้า
อ้าวแล้วถ้าไม่ส่งเอาตัวฉันไปทำงานนู่นเลยนะ
นี่ป้าบอกว่าถ้าไม่ส่งค่างวดให้ป้าไปทำงานนู่นเลยนะ
ไปทำงานนู่นนะ
นี่
ไม่ต้องกลัวลงเรียบร้อยไม่มีเดือดร้อน
นี่ฮะ
ไม่ต้องกลัว
นี่มาดูฮะ
ดู ถามไม่ต้องกลัว
นี่
ไม่ต้องกลัว
คุณตาครับคุณตากำลังปอกนะฮะแล้วก็คุณน้องกำลังปอก เคยพลาดโดนนิ้วไหมฮะ
ทำอะไรแม่ออกตัวก่อนรีบแล้ว
เคย
หมดแล้วเนี่ย
นิ้วขาด
เนี่ยเรียกหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ นิ้วขาด
เฮ้ยป่าของนี่ป่าจะทำได้อะไรได้
นี่มะพร้าว นี่ครับ เอาไปทำกะทิฮะ สนใจนะครับ ติดต่อมาได้ครับที่เบอร์อะไรครับพี่
สนใจไปซื้อกะทิมาซื้อได้เลย
สนใจอยากนะครับพี่ จำเบอร์ไม่ได้ทะเลาะแล้วฮะ งั้นโทรที่ผมเลยฮะโทรที่ผมเลยฮะ 0926646424โทรมาได้เลยฮะ ก็นี่ฮะผลผลิตนะฮะ จากจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ หรืออำเภอกุยบุรี เจอกันครับผม เดี๋ยวเซ็นเอกสารก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
ไปได้กันเลย
เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ กับการ Delivery ให้กับคุณลูกค้าที่ อำเภอ กุยบุรีครับ ก็วันนี้ผมก็มากับคันนี้ฮะ เจ้า V-Cross นะครับผม 4x4 ฮะ ก็พาเราไปได้ทุกที่นะฮะน้องเจมส์
ใช่ครับ
เฉียบไหมครับ
แจ๋ว
แจ๋ว ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม Delivery ที่ไหน เดี๋ยวตามเรามาได้เลยนะฮะอีซูซุต้นสายสาขาเพชรบุรีครับผม
อ่า
เจอกับผมแน่นอนฮะ โอ๊ตกับน้องเจมส์ครับผม สวัสดีครับ